เด้งไกลอ่ะ แล้วเนี่ยพาไปรอข้างหน้ามัน ไปรอตรงนั้น
อยู่ไหนอะเทียนหนึ่งเหรอ
ห้าตัว
มันมันอยู่นะ
อยู่หน้าอยู่หน้า เด็กมันไม่ยอมวะ
น่าจะยัดหน้ามั้ง เดี๋ยวนี้เอาพระยืนเขตหนึ่งให้รีบไปช่วยหน้าเลย
โอเค
ใครยังไม่ได้เป็นบ้าง แป๊บนึงนี่จะโผล่ละ โผล่ละ
แข่งจริงไว้ให้ก่อน
จะหินให้อีกรอบประลอง
สองด้วย
ประลองแล้วสวย สวยตายแน่กู
ไอเด้งหลังไว้เวลาจะถมหน้ามันปะล่ะนี่เด้งคานสองไว้
นี่เด้งคานเกิดไว้อะผมหน้าปะ
ไปปะล่ะ
อ่ะถมมันก็ได้
ล่ะ ไปเลย
มันสิบเกิดอ่ะ
ผมตัดหมดตัดหมดตัดหมด
โอ้ตายไปแทบเลยเฮีย
เห็นปะผมตัดสวยปะ
โวย